ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พอดแคสต์เรามาพูดถึงข่าวประเด็นดังนะคะ ประเด็นเด็ด เรียกว่าธุรกิจบ้านนพพรภาค Energy เป็นไงมาไงนะคะ ศาลอังกฤษถือว่าเป็นการปลอมแปลงผ่านหุ้นนะคะ ปัญหามีเยอะแยะมากมายค่ะ บ้านในนบเนี่ยนะคะ เป็นคนพม่าพ่อแม่คนพม่านะคะ พ่อคนเขมรเข้ามาประเทศไทยเนี่ย ผ่านกรมแรงงาน ไม่ใช่ฝรั่งแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ฝรั่งเลยด้วย ชอบทำตัวเป็นแฝงตัวเป็นฝรั่งเหมือนเกาะตะลุเตาค่ะ เรียกว่าฆ่าทิ้งตามหน้าตากลายเป็น แล้วก็กลายเป็นคนยิวไปซะเยอะ ไม่เป็นคนที่ infertile นะคะ ไม่มีรุ่นต่อไป สังเกตว่าเล่นเป็นผัวเมียภรรยากันเนี่ย มีลูกเนี่ย เป็นตัวเองโดยตลอดเวลา เป็นลายนิ้วมือเดียวกันหมด คือไม่มีรุ่นต่อไป นะคะ แต่ลายนิ้วมือเนี่ยเหมือนกับลายนิ้วมือเดียวกับเสือคอเกตเลยนะคะ ทีนี้ เป็นคนที่เป็นเด็กที่มีปัญหาทางสติปัญญาและ มีอะไรก็ขโมย documentation นะคะ ไม่ว่าใครก็มีอะไรที่อิจฉา เนี่ยค่ะ เรียกว่าเป็นเด็กที่ อย่าง เด็กส่วนมากเด็ก UTCC เป็นเด็กที่ entrance ไม่ติดนะคะ คือคะแนนเขาต่ำกว่า 90 คะแนนเนี่ยก็เทียบกับคะแนน IQ คือเท่าๆกัน ภาคธุรกิจที่เขามีก็มี ร้านยูกิค็อกเทลเลาส์นะคะ ที่ไว้ฟอกเงินซะส่วนมาก หลังเล่นเป็นนักการเมือง และเน้นคว้ากระเป๋าตังคนมีตังทั้งไต้หวันไทเปและสุขุมวิทซอย 11 2 โจรปล้นธนาคาร 3 อาชญากรเศรษฐกิจ 4 อาชญากรสงคราม ไม่ว่าเขมรแดงหรือสงครามโลกครั้งที่ 2 5 เจ้าพระยาอาบนวด 6 โพไซดอน อาบอบนวด 7 จูเลียนาอาบอบนวด และอาบอบนวดอื่นๆนะคะ ได้อสังหาและอื่นๆไปผ่านหุ้นคนอื่นและที่ดินคนอื่นหรือบางทีสิ่งก่อสร้างที่มีอยู่แล้ว เพื่อเป็นของตนและฆ่าทิ้ง เข้าไปตนเองเข้าไปอยู่ทีหลังนะคะ เป็นคนสเตทเลสทีมลูกหมูหรือหม่องลายคนเดียวกันเลยนะคะ คนเดียวกับฮีโร่ที่ตายในเหตุการณ์ลูกหมู คนงานลาวฆ่าเจ้าของธุรกิจรักธรรมชาติและแจ้งเกิดเป็นลูกหลานเจ้าของหลีกหลายภาคธุรกิจเป็นโจ๊กเกอร์นะคะ เป็นหม่อมลูกปลาขายเสื้อผ้าสต็อกของ ขโมยคอมขายหลายรุ่นอายุที่ทำแบบนี้เมื่อเข้าทำงานบริษัทอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของตนนะคะ หลังจากขโมยเลโปและทุนต่างๆ ก็ผ่านตัวเป็นเจ้าโลกเจ้าพระเจ้าศาสดา religious ได้เป็นถึง พระยันโจรนะ เป็นคังคุไบมาก่อน เป็นฮันนิบาลเลกเตอร์ เป็นผีแม่ม่าย เป็นโรค LSD นะคะ อาชีพสุดท้ายที่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คือใช้พระราชวังคนอื่น เข้าประเทศโดยการตามหน้าตามตาแจ้งเกิดและฆาตกรรม ไม่เคยลงทุนอะไรเองได้มาฟรีๆ เป็นโรคเลือดเท้าแสนปมมีปัญหาทางสติปัญญาและจิตใจไม่ร่วงมาเป็นก้อนเนื้อ จนต้องยืมทูคนอื่นปัดควอนตัมเพื่อให้ก้อนเนื้อมีลมหายใจเหมือนคนนะคะ เรียกว่ามีปัญหาทางด้านจิตใจและสติปัญญา เมื่อประเทศไทยเนี่ยนำเอาเด็ก stateless เข้ามาควรตรวจสอบประวัติศาสตร์ไม่ว่าอาชญากรโรคเลือด หรือผ่านกรมแรงงานก็ต้องตรวจโรคเลือดสุขภาพ ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างจนคิดว่าคุณคิดว่าเขาไม่ได้มาทำแค่สาธารณประโยชน์ คือเขาก็กลับไปมีชีวิตปกติตามธรรมดาของเขาไม่ใช่เข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วมาทำ ผิดคดีอาญา ต้องเล่นเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตว่าผันธุรกิจ ภาค sector นู้นภาค sector นี้ไปเอาเงินมาลงทุนก็ผิดกฎหมายนะคะ ค่ะงี้เราจบพอดแคสต์กันวันนี้เท่านี้ค่ะ นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าจะซื้อขายของจากใครนะคะ ให้ตรวจเช็คแอปทางรัฐนะคะสำหรับประชากรไทย สำหรับประชากรยุโรปก็ลองถาม สถานทูตหรือ ที่ต่างๆนะคะ ที่เขาจะเช็คได้ว่าถ้าเป็นคนยุโรปหรือว่าเป็นคนประเทศอะไร ให้เขาทำแอปขึ้นมาเช็คว่าตรวจเครดิตบูโรว่ามีความน่าเชื่อถือในการลงทุนหรือว่าการซื้อขายกันหรือเปล่าถ้าเกิดมีล็อตใหญ่ๆ ยังไงช่วยกดไลค์ กด subscribe และกด notification bell สำหรับ podcast episode ต่อไปนะคะ